เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ ทองคำนะครับซึ่งตอนนี้แต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องการจะเก็บเอาไว้เป็นทุนสำรองนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเราติดอันดับที่8ของเอเชียอยู่เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพิชญาพิสุทธิกุลอุปนายกสมาคมค้าทองคำในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบแก้วน้ำจากธนาคารออมสินนะครับเป็นแก้วน้ำชุดโซเชียลแบงค์เพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดี ส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับทางรายการก็จะมีของขวัญพิเศษมอบให้ซึ่งจะใช้วิธีการสุ่มเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนั้นจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.53 ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 ต่อปีนะครับส่วนการเปิดบัญชีนั้นสามารถเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปแล้วก็ฝากเพิ่มได้ครั้งละ 1,000 บาทนะครับสนใจก็สามารถนำเงินไปฝากได้ที่ธนาคารออมสินนะครับหมดเขตวันที่30มิถุนายนนี้ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับคือประเภทเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนแล้วก็เผื่อเรียกพิเศษ11เดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนั้นจะได้รับดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 1.53 ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 ต่อปีนะครับซึ่งการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถฝากเพิ่มได้ครั้งละ 1,000 บาทสนใจก็ สามารถเปิดบัญชีได้แล้วนะครับหมดเขต วันที่30มิถุนายนนี้นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินมีอยู่2ประเภทนะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือน โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.53 ส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 เนี่ยนะครับคำถามคือว่าการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไป ถ้าจะฝากเพิ่มต้องฝากเพิ่มครั้งละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน แล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออก มาตรการ Refinance โดยเป็นมาตรการที่ชื่อว่าสินเชื่อออมสิน Refinance เพื่อสังคม ซึ่งจะ มีภารกิจหลักในการรับ Refinance หนี้เดิมนะครับหรือว่าสินเชื่อเดิมโดยได้แบ่งกลุ่มลูกค้าออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยกลุ่มลูกหนี้บัตรเครดิตนะครับ2คือกลุ่มลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล3คือกลุ่มลูกหนี้นาโนไฟแนนซ์แล้วก็4เป็นกลุ่มลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือลูกหนี้ก็จะแบ่งตามกลุ่มลูกค้านะครับหนึ่งคือถ้าเป็นการลูกหนี้บัตรเครดิตเนี่ยจะใช้มาตรการที่ชื่อว่า Recard จะเป็นการรับ Refinance ลูกหนี้บัตรเครดิตที่ต้องการสินเชื่อเพื่อไปชำระหนี้ บัตรเครดิตเดิมนะครับจะเป็นของสถาบันการเงินอื่นหรือว่าของนันแบงก์อื่นก็ได้นะครับซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจากเดิมที่ต้องจ่าย 16% ต่อปีเนี่ยลดลงมาเหลือ 8.99% ต่อปีเป็นอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับโดยจะให้วงเงินไม่เกิน5เท่าของรายได้สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทนะครับและไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่อย่างใด กลุ่มต่อมาครับเป็นกลุ่มลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับธนาคารออมสินจะใช้มาตรการที่ชื่อว่า RP Loan นะครับ P ก็มาจาก Personal ซึ่งลูกค้าหรือว่าลูกหนี้ในกลุ่มนี้สามารถที่จะนำสินเชื่อจากธนาคารออมสินเนี่ยไปชำระหนี้ส่วนบุคคลของสถาบันการเงินอื่นหรือว่านันแบงก์อื่นก็ได้นะครับซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยลงจากเดิมต้องจ่ายอยู่ที่25%ต่อปีเนี่ยก็จะลดลงเหลือ15%ต่อปี ส่วนวงเงินสินเชื่อจะเป็นไปตามสัญญาเดิมนะครับแต่ไม่เกินรายละ 100,000 บาทไม่ต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่อย่างใดแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนไม่เกิน5ปีนะครับ กลุ่มต่อมาครับกลุ่มที่3เป็น ลูกหนี้ Nano Finance นะครับซึ่งธนาคารออมสินจะใช้มาตรการที่ชื่อว่า Renano เป็นการ Refinance ลูกหนี้สินเชื่อ Nano Finance นะครับซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยจากเดิม33%เนี่ยลดลงเหลือ18%โดยวงเงินที่ให้สินเชื่อจะเป็นไปตามภาระหนี้คงเหลือของสัญญาเดิมนะครับแต่ไม่เกิน 200,000 บาทแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน8ปีนะครับโดยธนาคารออมสินจะร่วมกับบสย.ในการค้ำประกันสินเชื่อให้ และก็กลุ่มสุดท้ายครับเป็นกลุ่มลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งธนาคารออมสินจะใช้มาตรการที่ชื่อว่า Rehome เป็นการรับรีไฟแนนซ์สำหรับลูกหนี้ในกลุ่มนี้นะครับที่ต้องการนำเงินเนี่ยไปไถ่ถอน อสังหาริมทรัพย์นะครับที่ไป หรือว่าที่อยู่อาศัยที่ไปจำนองเอาไว้กับสถาบันการเงินอื่นโดยจะให้วงเงินตั้งแต่1ล้านบาท ถึง5ล้านบาทนะครับซึ่งจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยตามสัญญาเดิมซึ่งมีอยู่ประมาณ6% ถึง7% ต่อปีเนี่ยจะลดลงมาเหลือเพียง1.95% ในปีที่1นะครับแล้วก็เฉลี่ยดอกเบี้ย3ปีแรกจะอยู่ที่2.95% ต่อปีนะครับและนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นการ ผ่อนชำระขั้นต่ำนะครับโดยปีที่1เนี่ยเงินงวด1ล้านบาท เงินต้น1ล้านบาทนะครับชำระเพียงเดือนละ 3,000 บาทเท่านั้นปีที่2ก็ชำระเพียงเดือนละ 4,000 ปีที่3ชำระเดือนละ 5,000 บาทนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่31กรกฎาคมนี้ส่วนการจัดทำนิติกรรมสัญญาให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่31สิงหาคม2561นะครับขออภัยครับ2567นะครับ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ได้วางยุทธศาสตร์ในปี 2567 ด้วยการเดินหน้า Go the Extra Mile นะครับชูบทบาท Green Development Bank สร้าง Green Innovation เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการไทย ในธุรกิจทุกขนาดนะครับใน Green Export Supply Chain ให้ได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษโดยอ้างอิงกับผู้ประกอบการรายใหญ่ในการพัฒนาสินค้ารักโลกของไทยสู่ตลาดโลกนะครับเร่งเครื่องภาคส่งออกของไทยให้ขยายตัวเป็นครั้งแรกในรอบ2ปี แล้วก็มีการสร้างสังคมคาร์บอนต่ำแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกพร้อมกับขานรับนโยบายของรัฐบาลในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย Prime Rate เทียบเท่า MRR รวม 0.40 ต่อปีนะครับตั้งแต่ต้นปีนี้ โดยดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 6.35 ต่อปีเป็นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อลูกค้ารายย่อยที่ดีที่สุดแล้วก็ต่ำที่สุดในระบบธนาคารนะครับซึ่งจะช่วยลดภาระให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม SME และยังสามารถพัฒนา Green Innovation ได้อย่างต่อเนื่องเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนตั้งแต่ระดับชุมชนประเทศชาติและก็โลกโดยรวมนะครับโดย Exim Bank ได้สนับสนุนสินเชื่อให้แก่ Green Export Supply Chain ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ร้อยละ 3.85 นะครับโดยให้แก่ซัพพลายเออร์และผู้ซื้อปลายทางของผู้ประกอบการตลอด Supply Chain ที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกช่วยให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางและก็ขนาดใหญ่ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วยต้นทุนที่ต่ำได้นะครับโดยอ้างอิงอัตราดอกเบี้ยที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ได้รับนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงแหล่งทุนครับ เรื่องราวของการสำรองทองคำเอาไว้ ในประเทศต่างๆซึ่งปรากฏว่าประเทศไทยเราติดอันดับที่8ในเอเชียเลยทีเดียวนะครับพูดคุยกับคุณพิชญาพิสุทธิกุลอุปนายกสมาคมค้าทองคำนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพิชญาครับ
สวัสดีครับคุณพิพัฒน์สวัสดีครับท่านผู้ฟังทั้งหลายครับสวัสดีครับ
ครับ สถานการณ์ทองคำเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ไทยตกอันดับไปอยู่อันดับ9แล้วครับผมของราคาทองคำที่มีอยู่นะครับ
ครับขายออกหมดเลยฮะ
ไม่ใช่ยังมีอยู่แต่ว่าประเทศอื่นก็แซงหน้าเราไปครับผมนะครับผม
อ๋อ ก็ซื้อเก็บสะสมอ๋อครับครับ
เป็นสะสมครับผม
เพราะอะไรครับเป็นความตกอกตกใจหรือว่ายังไงครับคุณพิชญาครับ
คือจริงๆแล้วธนาคารทั่วโลกณปัจจุบันนี้นะว่าเหตุผลที่ว่าทุนสำรองเอาทองคำมากขึ้นกับสกุลเงินตราต่างๆนานา
ฮะ อืม
เกิดจากที่ปัจจัยหลักๆก็คือหนึ่งจะสังเกตได้ว่าตอนนี้คุณต้องการโอนเงิน US ดอลลาร์ไปประเทศไหนก็ตาม
ครับ
ต้องผ่านไปที่นิวยอร์กก่อนจากนิวยอร์กค่อยไปที่ปลายทางอีกประเทศหนึ่ง
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเงิน US ดอลลาร์ไปฮ่องกงคุณต้องผ่านจากกรุงเทพไปนิวยอร์กนิวยอร์กค่อยกลับมาที่ฮ่องกง
อืม
ทำให้ transaction อันนี้เขาสามารถจับได้ว่าคุณมีเงิน US ดอลลาร์อยู่ประเทศไหนบ้างที่ไหนบ้าง
ครับ
ถือว่าถ้ามีปัญหากับประเทศเขาก็สามารถยึดเงินคุณได้ทันทีอย่างที่เกิดขึ้นมากับนานาประเทศที่
อ๋อ ฮะฮะ
ประเทศจีนกับรัสเซียโดนยึดเงิน US ดอลลาร์ไปใช่ไหมครับผม
ฮะฮะ ครับ
ก็นานาประเทศคือการทำงานค้าขายและมีเงิน US ดอลลาร์ก็คิดว่า ถ้าเรามีเงิน US ดอลลาร์เราซื้อเป็นทองคำแท่งกลับดีกว่าในประเทศเราเอง
อืม อืม
จากหัวเก่าก็ซื้อหรือตลาดโลกทั่วๆไปก็ไม่สามารถยึดทองคำแท่งเราได้
ครับ
คือเป็นหันเหอย่างหนึ่งของพวกธนาคารกลางทั้งหลายซึ่งเขาบอกว่า เขาอ้างคำเดียวว่าสะสมไว้เพราะเป็นการ safe ที่สุดจริงๆแล้วเป็นการที่ว่ากลัวการยึดเงินมากกว่า
อืม
ที่ใจ เพราะประวัติศาสตร์ที่เคยผ่านมาไม่ว่าประเทศไหนก็ตามที่มีปัญหากับทางอเมริกาจะยึดเงินของเขาทันทีใช่ไหมอย่างอิรักอิหร่านทุกๆประเทศที่มีปัญหากับลิเบียก็โดนยึด
ครับ
US ดอลลาร์เป็นเงินคงคลังเขาก็หมดทุกอย่าง
อืม
อย่างรัสเซียตอนนี้ก็โดนยึดไปยีใช่ไหมฮะอย่างจีนที่ไม่ถูกต้องบางกิจการก็โดนยึดเงินเขาก็ไปอีกก็จึงบอกว่าเอ๊ะทำไมยึดเงินไอไปทำไมไอซื้อเป็นทองคำแท่งไม่ดีกว่าเหรอ
อ่า อืม
safe ที่สุดนะฮะครับผมนะฮะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดโลกสิฮะ
ใช่ครับผมครับ ทุกคนจะอ้างถึงว่าเอ๊ะเหตุผลที่เขาถือทองคำมากขึ้นกว่าเดิมจากภาวะเงินเฟ้อมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆเขาบอกว่าถ้าเรามีเงินเยอะสกุลต่างชาติ
อืม
เยอะอยู่ขนาดนี้เราสามารถสมดุลการเงินของเราได้ก็ที่เหลืออยู่ปั๊บก็ซื้อเป็นทองคำแท่งเก็บจะดีกว่า
ครับ
จะมีความปลอดภัย safe ให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่า
ครับ
เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนนี้นะว่าการประเทศแต่ประเทศจะมีการพิมพ์ธนบัตรขึ้นมาเนี่ยจะทุนสำรองของทองคำเป็นหลักก่อนสมัยก่อนนู้นนะฮะปัจจุบันนี้ไม่เอาแล้วต่างคนต่างคิดว่าจะพิมพ์เท่าไหร่ก็คิดบริหารกันเองไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้นะครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า อืมอ๋อโลกมันเปลี่ยนนะครับอืม
ครับ โลกมันเปลี่ยนครับผมใช่ครับ
ครับแสดงว่าตอนที่ทองคำบ้านเราเนี่ยขายกันอยู่บาทละ20,000กว่ากว่า20,000ปลายๆเลยเพราะนั้นจนบัดนี้นี่30,000กว่าแล้วใช่ไหมฮะหรือจะ40,000ละ40,000แล้วสิ
จะ 40,000อันนี้40,450นะครับ
40,450แล้วเนี่ยมันเกิดจากเหตุการณ์นี้เป็นปัจจัยหลักเลยใช่ไหมครับพี่ยาครับ
ครับผมครับผม คือเป็นใจหลักจริงๆเกิดจากที่ธนาคารกลางของทั่วโลกทุนสำรองทองคำมากขึ้นกว่าเดิม
ฮะฮะ
ครับผม ตั้งแต่ปี 2สปายตั้งแต่ปีต้นแต่ปี22แต่ต้นปีที่แล้วครับผมนะ
demand supply เนี่ยฮะอย่างนั้นแล้วก็ ครับ ครับ ครับ
มันก็มีความตึงเครียดขึ้นมาทุกอย่างพอมีการรบกันจริงที่ว่าเอ๊ะหุ้นก็ตกอะไรก็ตกเอาเงินทองต่างๆนานาที่มีอยู่นี่ไปซื้อเป็นทองคำ
ซื้อทองดีกว่าอืม
ขึ้นครับผมใช่ครับ
ครับเอ๊ะผมขอเป็นความรู้นิดหนึ่งคุณพิทยาพอมันเกิดแนวคิดอย่างนี้ขึ้นมาในระดับที่ธนาคารกลางของแต่ละประเทศแต่ละประเทศแล้วเนี่ยแล้วมันจะส่งผลยังไงต่อตลาดทองในภาพรวมแล้วก็ตลาดทองในบ้านเราด้วยเนี่ยฮะคุณพิทยา
คือตลาดทองภาพรวมทั่วๆไปผมก็ยังเป็นภาวะขาขึ้นอยู่นะครับว่าแต่ว่าขึ้นอยู่ระดับไหนแค่เองแต่ทุกๆอย่างในการลงทุนแล้วก็กลัวว่าพวกกองทุน
อืม
hedge fund ทั้งหลายของจอร์จโซลอสนี้จะมีการขายทำกำไรขึ้นมาป่ะอย่างที่ว่าเห็นไหมว่า
อ๋อ
วันก่อนขึ้นถึง 41,000 กว่า 40,000 เกือบ 2,000
ครับครับ
ใช่ไหมก็ราคา drop ลงทันทีเหลือประมาณ 30,995 บาท 39,950 บาท
ครับ
ก็ทำให้มีการคิดว่าเอ๊ะมีการทำกำไรของกองทุนทั้งหลายแล้วเกิดขึ้นหรือเปล่ากันเองครับผมนะ
อ๋ออยู่ดีก็เทขายมาเลย
ครับผมก็มีการเทขายคือทำกำไรระยะสั้นๆขึ้นมาเหตุผลที่ว่ากองทุนทั้งหลายทำกำไรระยะสั้นๆไม่ใช่ว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการให้
อืม
สร้างผลงานกันกำไรว่าเห็นไหมว่าผมลงทุนขนาดนี้จากราคาทุนเมื่อก่อนเนี้ยแค่
อืม
2,000 เหรียญต่อออนตอนนี้ขึ้นมา 2,000 กว่านี้ผมได้กำไรขนาดนี้คุณต้องพอใจลงทุนเพิ่มกับกองทุนเราหรือเปล่า
เขาก็ได้เงินเพิ่ม
นะ ก็ได้เงินเพิ่มก็ทั้งสิ่งจูงใจให้นักลงทุนทั้งหลายว่าเอ๊ะกองทุนนี้ดีนะได้กำไรมากขึ้นกว่าเดิมเอ๊ะเราลงทุนเพิ่มขึ้นกว่าเดิมดีกว่าไหมนะฮะก็เป็นปัจจัยหลักอันจริงๆครับผมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับผม
อืม ครับ อืม แต่ว่าตอนนี้ทิศทางมันเปลี่ยนมาเป็นว่าต้องการสำรองทองคำกันมากขึ้นแล้วนี่ฮะ
นะ ใช่ครับผมใช่ครับทั่วโลกเพราะว่าเห็นว่าทางการค้าทุกๆประเทศที่ว่าได้ดุลการค้าต่างๆนานาก็คิดว่ามีเงินทุนเข้ามาปั๊บที่เป็นทองคำเก็บมากกว่าดีครับแต่ผม
ครับ ครับแล้วยังบรรดากองทุนพวกนี้เขาจะมาสู้กับบรรดาธนาคารกลางต่างๆได้ไหมฮะ
คือกองทุนทั้งหลายก็มีการสู้ขึ้นมาคือกองทุนทั้งหลายนี้เป็นตัวฉลาดอย่างหนึ่งว่าพอราคาอ่อนลงปั๊บกูเราก็จะซื้อเพิ่มขึ้นมาทันทีเพื่อเป็นจูงใจดึงตลาดให้เดินตลาดเดิมตามเราคือพูดง่ายๆว่ากองทุนทั้งหลายนี้จะไม่เหมือนธนาคารกลางคือกองทุนทั้งหลายจะเห็นว่าราคาทองถูกปั๊บจะซื้อทองตุนเข้าไปเรื่อยเพื่อให้พวกแมง
อ่าใช่ ใช่ อันนี้ทำกำไร
เพื่อให้แมงเม่าตามเราขึ้นราคาสูงสุดแล้วก็ขายทิ้ง
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแน่นะสิ่งที่เกิดขึ้นมาปัจจุบันนี้กับพวกกองทุนทั้งหลาย
ครับ ครับ ครับ
คือให้พวกแมงเม่าเห็นว่าเอ๊ะเห็นไหมกองทุนนี้ซื้อแล้วกองทุนนี้ก็ซื้อเพิ่มอีกแล้วกองทุนนี้ก็ซื้อเพิ่มอีกแล้วเอ้าเราก็ซื้อตามเขาเช่นเดียวกับตลาดบ้านเราพอราคาทองขึ้นมาเยอะๆปั๊บก็ทำให้พวกกูรูทั้งหลายชักจูงทุนทั้งหลายให้ลงทุนว่าเอ๊ะราคาซึ่งขณะนี้คงขึ้นไปถึง
โอ้
40,000 4,000 40,000 4,000 45,000 หรือ 50,000 บาทถ้วนนะก็เป็นการจูงให้พวกแมงเม่าเดินตามไปเลย
อืม
นะฮะจะเห็นว่าตอนนี้ก็เห็นว่าติดดอยกันเยอะมากทีเดียวครับผม
ครับ ก็ยังมีลุ้นอยู่ไหมฮะ
ช่วงนี้คือจะรุ่นไม่รุ่นผมจะดูที่ค่าเงินบาทดีกว่า
ครับ
เพราะค่าเงินบาทจะอ่อนค่ากันนี้ก็มีสิทธิ์ขึ้นไปแต่ถ้าเงินบาทยังแข็งค่าอยู่ในระดับนี้ก็คงจะทรงๆอยู่ขนาดนี้อยู่ครับผม
อืมแต่ค่าเงินบาทจะอ่อนหรือไม่อ่อนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณเงินในประเทศไทยมีมากขนาดไหนด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมคือจริงๆค่าเงินบาทตอนนี้อ่อนค่าไม่อ่อนค่านี่นะเกิดขึ้นจากที่ว่าเอาง่ายๆว่าจากนักลงทุนทั้งหลาย
ครับ
จากลงทุนทั้งหลายที่ว่าจะมีการแทรกแซงหรือไม่แทรกแซงอะไรมากมาย
อ๋อแบงก์ชาติอืมอืมอืม
คือไม่ใช่แบงก์ชาติคือผู้จริงจากลงทุนต่างชาติมากกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
ครับเพราะนักลงทุนทางต่างชาติเราจะเห็นว่าพอ การเงินการเมืองบ้านเราเนี่ยไม่ดีต่างชาติก็ทันทีว่าจะออกจากประเทศนี้ไปเลยไปลงทุนทางอื่นแทนเพราะเห็นว่าผลตอบแทนของดอกเบี้ยของเรานี่แค่
ครับ อืม
2% เปอร์เซ็นต์กว่าๆนี้นะหรือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ต่างชาติเงิน US ดอลลาร์ตกประมาณ 5% กว่าๆ
ของเขา 5.25ใช่ไหมฮะ
เป็นการลง 5.25 ครับผมลงทุนใน US ดอลลาร์ต่างชาติจะดีกว่านะครับผมเข้า
เท่าตัวเท่าตัวอืม
จะดีกว่าครับผม
ครับอ่ะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่ง
ก็ทำให้นักลงทุนทั้งหลายเห็นว่าเป็นจริงๆค่าเงินบาทเราจริงจะอ่อนค่าหรือแข็งค่านี้
ครับ
อยู่ที่เพราะว่าการเงินการบ้านเมืองของเราเป็นหลัก
องค์ประกอบมันเยอะ
ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่เกี่ยวกับทางการแห่งประเทศไทยอะไรครับผม
ครับครับอ่ะเอาละครับ
นะครับเพราะว่ายิ่งการเมืองบ้านเรานี่ปัจจุบันเขาเรียกว่าสั่นคลอนอย่างเงี้ย
ครับ
ยังไม่เป็น ไม่จำเป็นไม่ยังไม่เขาเรียกพูดไงว่าภาษาว่ายังไม่เป็นผู้เป็นคนอยู่นี่
ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
ยังไม่เป็นผู้เป็นคน
ครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ยังเป็น เลยทำให้เราเองนักลงทุนต่างชาติบอกว่า
ครับ
เอ๊ะ มันจะดีไม่ดีจะมีเขาเรียกว่าพูดง่ายว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
ใช่ต้องติดตามกันนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่คุณพิชญาครับขอบพระคุณนะ
นะครับผม ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณพิชญาพิสุทธิกุลนะครับอุปนายกสมาคมค้าทองคำก็ นี่แหละครับคุยกันในเรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะราคาทองคำมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับ มูลค่าของสินทรัพย์อื่นๆด้วยทั้งตลาดหุ้นทั้ง ตลาดอะไรนะครับบัตร ไม่ใช่บัตรนะเขาเรียกว่า อะไรนะฮะบอนด์ต่างๆสารพัดอย่างเลยมันจะเกี่ยวพันกันหมดเลยรวมถึงเกี่ยวพันกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นทองคำในบ้านเราถ้ารัฐบาลหรือว่าแบงก์ชาติต้องบอกว่าแบงก์ชาติครับจะซื้อเข้ามาเพื่อเก็บสำรองเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นฐานที่มั่นคงสำหรับประเทศไทยเราต่อไปนะครับซึ่งก็น่าสนใจว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยราคาทองคำในประเทศเราจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากกว่านี้อีกหรือเปล่าว่าความต้องการมันเยอะขึ้นนะครับ เอาละครับก็ติดตามกันนี่เป็นช่วงแหล่งทุนนะครับเดี๋ยวผมไป เฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ทางการเงินซึ่งเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับของธนาคารออมสินเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือน ซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนะครับจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.53 ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตรา ร้อยละ 1.82 ต่อปีนะครับก็หมดเขตรับฝากวันที่30มิถุนายนนี้นะครับใครสนใจก็ไปรับฝากกันได้ ซึ่งการเปิดบัญชีเนี่ยต้องเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปคำถามคือเมื่อเปิดขั้นต่ำไปแล้ว 10,000 บาทแล้วอยากจะฝากเพิ่มเนี่ยต้องฝากเพิ่มครั้งละเท่าไหร่คำตอบคือครั้งละ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ด้วยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกการเดินทางของคุณ เท่ากับได้ดูแลโลกนี้ไปด้วยกัน ขึ้นรถไฟฟ้า สะดวกสบาย ไม่ทำร้ายโลก รฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน รู้ทันเศรษฐกิจวันนี้ รู้จักใช้ชีวิตอย่างฉลาดเพื่อวันนี้และวันหน้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง FM 92.5 MHz